สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแข่งขัน กีดขนม กับไททัน ดูซิว่าใครจะชนะถาดหนึ่งมี20อัน พร้อมแล้ว5 4 3 2 1ไป โอ้เร็วไวมากเลยครับแต่ละคน ของกีดหมูหยองเลยกีดหมูหยองจ้า
ขอโทษ
อย่างเร็วครับโอ้โหดูตั้งหน้าตั้งตาครับตั้งไปแล้วครับไปแล้วแถวหนึ่งตัวหนึ่งไปแล้วไปแล้ว
แถวนึง
ต้องสวยด้วยนะต้องสวยด้วยนะ
เอ้า แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
ไม่รู้ครับต้องสวยด้วยนะเสร็จแล้วครับหนึ่งแถวที่หนึ่งเสร็จแล้วฮะ
ดีใจด้วยครับ
ภาพอาจจะเคลื่อนไหวนิดหน่อยนะครับเพราะเร่งมากเลยครับแต่ละคน ใครแพ้โดนดีดหูนะฮะเขาบอกนะครับผมแพ้โดนดีดหูจ้า จ้าเพื่อนๆแพ้โดนดีดหูเนี่ยเพื่อน
ครับ รู้แล้ว พูดเยอะ
ๆโดนดีดหูนะฮะเพื่อนๆ
เงียบเงียบ
อะไรใช้สมาธิโหไปแถวสามแล้วทุกคน คุณไททันไปแถวสามแล้วอ่ะ โหเร็วมากเลยอ่ะ ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยโอ้ตายแล้ว ทุกคนไททันไปแถวสามทุกคน นี่เนี่ย หุยแถวสุดท้ายแล้วทุกคนโอ้ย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 ทันไหมเนี่ย เฮ้ยมันขี้โกงปะวะ อะไรวะ
เปิดมาก็ทำสองแถวแค่นั้นเอง
ฮะ
เปิดมาทำสองแถวก็แค่นั้นเอง
โอ้ยเปิดมาทำสองแถวเลยเหรอโอ้ทุกคนนะ หนูตั้งนี่เสร็จแล้วอ่ะ โอ้โหดูเก๊กอ่ะโอ้โหโอ้โห เหลืออันหนึ่ง เหลืออันหนึ่งไม่ยอมรู้ โอ้ทุกคนแพ้ แพ้ได้ไงวะเนี่ย
กากไง
โอ้ แพ้ทุกคนดูดิเราเพิ่งเสร็จนะทุกคนดูนี่โอ้ เราแพ้ รอบแรกเราแพ้ไปแล้วนะทุกคน รอบที่สอง20เหมือนเดิมกีดขนม นะฮะ พร้อมแล้ว5 4 3 2ไป รอบสองเราจะรอบแก้มือเราจะไม่ยอมแพ้นะทุกคน เราจะต้องชนะให้ได้เลยนะทุกคน
โอ้โห ว้าว
โอ้ทุกคนมีเบียดแล้วทุกคนน่ะ ดูดิ โอ้อย่างเร็วทุกคนดูดิมือ โอ้ดูจิ๊ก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 ใหญ่เลยทุกคน การแข่งขันไอ้ไฟฮะ โอ้อารมณ์ดีนะทุกคนเหมือนเขานำอ่ะเขานำนิดนึงนะทุกคนนะ
ไม่เน้นหน้าตาละ
เน้นหน้าตาดิลูกพี่
ไม่เอาละ
เอาดิโอ้โหอะไรอ่ะ ก้มหน้าก้มตาใหญ่เลยทุกคน ทุกคนไปแล้วเหลือแถวสุดท้ายแล้วนะทุกคน
ครับครับ เข้าใจครับ
รอบนี้เราชนะนะทุกคนดูดิเราชนะไททันนะทุกคน
ครับรู้แล้ว
เราชนะเราจะชนะทุกคนเราเหลือ4 อันทุกคน
อุ้ย
เราเหลือ4 ชิ้น
เฮ้ยเฮ้ย
เหลือ 3เฮ้ยอะไร อะไรวะ เฮ้ย เราแพ้ทุกคน โอ้ หลังจากที่ กรีดขนมแพ้ครับสองตาต้องโดนดีดหูนะฮะ โดนดีดหูนะโอ้ย
สองครั้งที่สองนะครับ
เราแพ้ เราแพ้
เอาไม่
เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โดน ไม่โดนไม่โดน
โอ้โดนแล้วพอแล้วโอ้โห
ไม่โดนไม่โดน
โดนแล้วอ่ะ
ไม่โดน
โอ้โห เราต้องกลับมาแก้แค้นมัน
กับใจด้วยนะ
เราต้องแก้แค้นมันให้ได้ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า